กับข้าวเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ มีแกงเห็ดเหลือตั้งแต่วันนั้นนะคะ อันนี้ก็จะมีส้มตำค่ะ แล้วก็อันนี้หอย เราซื้อมาจากห้างนะคะ แล้วก็มีข้าว ไปกินกันเลยค่ะ ไม่ได้ตำน้ำจิ้ม รสชาติคล้ายๆหอยแมงภู่บ้านเราค่ะ อร่อยอยู่ เมื่อวานนี้อาเดินไปโรงเรียนนะคะ -2 องศา ทรมาน คิดฮอดแดดอยู่บ้านเลย ตอนนี้มีปัญหาก็คือว่า ถ้าหนาวมากๆอะค่ะ ภูมิแพ้มันจะขึ้น เหมือนผิวเรามันแห้ง แล้วทีนี้ตอนแรกอาทาครีมใช่ไหมคะครีมธรรมดา ก็คือว่าเอาไม่อยู่ เวลาเดินไกลๆเหมือน ตรงกางเกงอะค่ะ มันเสียดสีกับผิวหนังอะค่ะ แล้วทีนี้มันก็จะคัน เป็นปื้นเป็นปื้นเป็นปื้นเหมือน แพ้อากาศนั่นแหละค่ะพูดง่ายๆก็คือว่าแพ้อากาศ ใส่กางเกงสองสามชั้นค่ะ เสื้อสี่ตัว เอาไม่อยู่ แล้วก็อาก็ซื้อยามากินอยู่นะคะ แต่ว่ามันไม่หายแล้วทีนี้ก็เลย พอดีเอาน้ำมันมะพร้าวมาแต่ จากเมืองไทยอะค่ะ ก็เลยเอามาลองทาดู มันก็ช่วยได้อยู่นะคะ น้ำมันมะพร้าวอ่ะก็คือว่าหลังอาบน้ำค่ะ ตอนเช้าก็ชโลมแบบว่าชโลมไปเยอะค่ะ ช่วยได้อยู่ค่ะ แต่ก็ยังคันเหมือนเดิม แล้วก็ แจ็คเก็ตอะค่ะ อาจะของอามันมีแต่ตัวสั้นนะคะ ที่ซื้อใหม่ก็คือว่ามันจะ สั้นประมาณ เอวอะค่ะ เอวตูดนิดนึงก็คือว่า พอดีมันคุ้มแค่ช่วงต้นขาค่ะ แล้วมันก็หนาวมันก็เอาไม่อยู่ แล้วก็เลย พอดีมีแจ็คเก็ตตัวหนึ่งก็คือว่ายาวประมาณถึงหัวเข่าอะค่ะ เลยหัวเข่าลงมา เออ อันนั้นช่วยได้ค่ะ เอาอยู่ แนะนำสำหรับใครที่แบบว่ามีปัญหา เกี่ยวกับแพ้อากาศหรือว่าผื่นขึ้นหนาวมากๆค่ะ แนะนำให้ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะแล้วก็ ใส่เสื้อผ้าหนาๆปกคลุมผิวหนังค่ะช่วยได้อยู่ ทรมานค่ะ แล้วอีกอย่างถ้าไม่ได้เดินไกลก็จะโชคดีอยู่แต่ว่าอันนี้มันเดินไกลค่ะประมาณ กายคิดว่าประมาณ500 เมตร เดินจากไอ้รถไฟค่ะไปที่โรงเรียนแล้วทีนี้อากาศมันหนาวค่ะเราก็เดินเร็วไม่ได้แล้วทีนี้ เขาเรียกว่าอะไร กางเกงอะค่ะมันเสียดสีกับไอ้ ต้นขาค่ะมันก็เลยทำให้มันคันนะคะ ไม่ค่อยหน่อยนึงค่ะ มันหนาวมันหนาวแบบโอ้ อาไม่รู้จะพูดยังไง คือว่าตอนเช้าก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 5:30ค่ะลูกมา อาบน้ำกินข้าวที่นี่ก็คือมันก็คือยังมืดอยู่ค่ะ ก็คือว่าต้องเคลียร์ตัวเองให้เสร็จก่อน6 โมงเพื่อที่เราจะไปขึ้นรถ ตอน7 โมงค่ะ วันไหนที่แบบว่าอากาศติดลบโอ้ ไม่อยากจะตื่นเลยค่ะ ไปเรียนก็ดีอยู่ค่ะ มีเพื่อนใหม่ แต่ว่าเพื่อนที่เรียนด้วยก็คือว่าเขาอยู่นานแล้ว มีแต่2 ปี 3 ปีขึ้นค่ะ แล้วเขาก็จะแบบว่าพูดภาษาได้ค่ะ ก็คือว่าเรา พูดไม่ได้มันก็จะเป็นปัญหา เราก็ต้องแบบว่า speak อยู่ตลอดเวลาค่ะ active เขาพูดได้นะคะ แต่ว่าเขาแค่ไม่แม่นแบบว่าเรื่อง grammar เฉยๆ แต่ว่าเราคือแบบว่า เราพูดไม่ได้แล้วเราก็ไม่รู้ grammar ด้วย สรุปง่ายๆปึ๊ก ช่วงนี้ก็ยุ่งๆค่ะ ไม่ค่อยได้ทำคลิป เพราะว่า กลับมาแต่โรงเรียนก็มาทำการบ้านทำการบ้านทำกับข้าว บางที ก็ไม่เสร็จการบ้านไม่เสร็จก็มาทำอีกอาบน้ำ กินข้าวอาบน้ำแล้วก็นอนตื่นแต่เช้าก็ไปโรงเรียน ก็ อยู่เนี่ยค่ะชีวิต ไม่ได้ไปไหน แต่โรงเรียนที่ไปเรียนตอนนี้ค่ะ ก็คือแบบว่าดีหน่อย เพราะว่ามันเป็นของรัฐบาลนะคะ ครูก็จะแบบว่าเขาก็จะใส่ใจเป็นพิเศษ เขาไม่ได้สอนแบบว่าข้ามบท เหมือนที่โรงเรียนที่อาไปดูค่ะ อันนี้ก็คือว่าเขาสอนทุกหน้าทำเขาเรียกว่าอะไรทำแบบฝึกหัดทุกหน้าค่ะ เราก็เลยแบบว่า พอเรากลับมาจากที่โรงเรียนเราก็ต้องมา ทำการบ้านมาแปล มาทบทวนที่เราเรียนนะคะ เพิ่มเป็นอีก2 เท่า จากที่เราทบทวนเสร็จแล้วเราต้องไปแปลบทที่เราสมมุติว่าเราจะเรียน บทที่2อย่างเงี้ยอาก็ต้องไปแปลก่อนเพราะว่าถ้า ไม่แปลไปอะค่ะ ไปฟังในคลาสก็คือว่าเราฟังไม่รู้เรื่องค่ะ เพราะว่าครูค่อนข้างจะพูดแบบว่า พูดเร็วอะค่ะ เขาก็สอนดอยล้วนๆไม่มีอังกฤษไม่มี แปลเยอรมันเป็นเยอรมันค่ะ เวลาถาม อันไหนไม่เข้าใจก็จดไว้แล้วก็มาถามแฟนที่บ้าน บางทีก็ วันไหนไม่เข้าใจมากๆนี่ก็ไม่อยากเรียนค่ะ แล้วก็วันไหนที่แบบว่าเดินไปโรงเรียนตอนเช้าๆแล้วอากาศติดลบ แล้วไอ้ ผื่นมันขึ้นนะคะ แทบแบบ อยากจะร้องไห้ โดยส่วนตัวแล้วอาเป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่ที่ไทยอะค่ะ ก็ไม่รู้ว่าแพ้อะไร แพ้อาหารแพ้อากาศพอไปตรวจที่โรงพยาบาลค่ะหมอก็ไม่ได้ระบุหมอก็บอกว่าเป็นอาการแพ้ทั่วไปเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันของตัวเองของเราอะค่ะมันไม่แข็งแรง เราไม่ค่อยมีภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็แบบว่า มันหาสาเหตุไม่ได้ค่ะบางทีก็แบบว่ากินอาหารทะเลอย่างนี้ค่ะบางทีก็ผื่นขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้นเหมือนกินปลาร้ากิน บางทีกินแค่นึ่งปลาอย่างนี้ค่ะ ก็ขึ้น อาคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวที่ระบบเลือดแล้วก็แบบอากาศอะค่ะ เพราะว่าเรา จะเรียกว่าอะไรอะ เราไม่แข็งแรงเหมือนคนอื่นเขาค่ะมันก็เลยเป็นแบบว่า มันค่อนข้างเป็นปัญหาเกี่ยวกับเราในการดำรงชีวิต โรคภูมิแพ้ค่ะ ในวันหนึ่ง อากาศติดลบ น่าจะ2 องศาค่ะ แต่ว่าความรู้สึกเหมือนมันประมาณ-4 -5 องศา ผื่นขึ้นแบบว่าทรมานมากค่ะวันนั้นก็คือว่าอาทาน้ำมันมะพร้าวไปอยู่แต่ว่ามันทาเยอะแล้วก็แจ็คเก็ตมันสั้นใช่ไหมคะ เดินจากไอ สถานีรถไฟค่ะจะไปโรงเรียน เหมือนแบบว่ามันโอ้มันหนาวมากมันทรมานนะคะ เดินไปน้ำตาก็ไหลไป กูมาทำอะไรที่นี่วะ แบบว่าก็กินยาอยู่นะคะ มันก็ไม่หาย ย่างไปน้ำตาก็ไหลไป เดี๋ยวตนเจ้าของ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ลูกไก่เตี้ย ลูกไก่ตีได้บ่แม่นลูกไก่อัน ไก่ตลาด บางคนก็จะบอกว่า โอ๊ย ได้ไปอยู่เมืองนอกคงแบบว่าสบาย ชีวิตคงหรูหราหมาเห่า บางคนก็อาจจะใช่อยู่ค่ะ แต่ว่าสำหรับอามันใช้ไม่ได้ค่ะ ไม่มีอะไรที่แบบว่าจะได้มาง่ายๆค่ะ ต้องแลกด้วยน้ำตา มาอยู่นี่ไม่ใช่แบบว่าโชคดีนะคะ ไม่ใช่มีบุญมีวาสนาโชคดี มีกรรม กรรมหยังวะติ กรรมที่ต้องมาต่อสู้กับอากาศ ต่อสู้กับภาษา ต่อสู้กับ โอ้ หลายอย่าง ภาษาก็ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ มันเป็นภาษาที่สามอีก แล้วเมืองที่อาอยู่ค่ะ คนส่วนใหญ่เขาจะไม่พูดภาษาอังกฤษค่ะ เขาจะใช้ภาษาดอยล้วนๆเลย มันก็เลยค่อนข้างจะสื่อสารยากค่ะ มาเที่ยวกับมาอยู่มันไม่เหมือนกันนะคะ มาเที่ยวมันก็โอ้โหหรูหราหมาเห่า เขาเรียกว่าอะไร เจริญหูเจริญตา พอมาอยู่มันก็แบบว่ามันก็เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งอะค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับอาหารการกิน ทำไมอาถึงชอบกินแบบว่า อาหารแบบว่าอาหารไทยอาหารลาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาลงคลิปส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีอาหาร บ้านเขาอะค่ะ ในความรู้สึกอาค่ะอาไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบชีสไม่ค่อยชอบเนยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลากินก็จะลงไปกินกับแม่ค่ะแม่ทำเพราะว่าแม่เขาไม่กินอาหารไทย แล้วอาหารบ้านเขาอาก็ไม่กินทุกอย่าง อาก็เลือกกินเหมือนกันอาก็จะกินเท่าที่แบบว่าอากินได้ค่ะ บางทีก็ทำอาหารไทยอยู่นะคะทำให้แฟนกินอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปอะค่ะเพราะว่าอาจจะแบบว่าทำเร็วๆค่ะ ไม่ได้มาแบบว่าพิถีพิถันนะคะ แล้วก็วันนี้ที่โรงเรียนมีการสอบเทสย่อยค่ะ สอบวัดระดับ ก็จะมีอ่านค่ะมีอ่าน มีฟังแล้วก็มีเขียน อ่านนี้ก็พอเข้าใจอยู่นะคะแต่ว่าฟังนี้ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ แล้วก็เขียนนี่อ๋อ แต่ก็ไม่รู้ว่าคะแนนจะออกมายังไงเดี๋ยวรอดูวันจันทร์วันจันทร์อังคารหน้าค่ะ เดี๋ยวมารู้กันว่าเราจะสอบผ่านไหมถ้าสอบไม่ผ่านก็คงต้องเรียนซ่อมอะค่ะ ช่วงนี้อาก็ไม่ได้ค่อยโทรกลับไปบ้านนะคะ พอดีว่าโทรศัพท์มันมีปัญหาค่ะ แล้วทีนี้ไลน์มันก็หาย แล้วทีนี้อาก็ยังไม่ได้แอดไปที่บ้านเลยค่ะ แล้วอีกอย่างช่วงนี้ก็แบบว่า ยุ่งอะค่ะ เลิกเรียนมาก็รีบมาทำการบ้านทำกับข้าว บางทีก็ต้องมาทำงานบ้านด้วยค่ะ มันก็แบบว่า เหนื่อยเพลียๆค่ะไม่อยากจะคุยกับใครไม่อยาก เวลาเรียนแล้วมันก็แบบว่ามันกดดันตัวเองค่ะ ครูก็บอกว่าใจเย็นๆอย่ากดดันตัวเองเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ที่นี่เราก็ต้องแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันต้องการเวลาแต่ว่า เวลาครูสอนหรือว่าคุยกับเพื่อนแล้วไม่เข้าใจแล้วมัน เครียดอะค่ะมันกดดันตัวเอง ช่วงนี้ก็เลยแบบว่าเป็นบ้า บ้าดู YouTube เกี่ยวกับเรื่องเรียนนะคะ ก็อาคิดว่า เดือนหน้าค่ะจะลงมือลองเขียนจดหมายดูค่ะของระดับ B1 ก็คือว่าอยากแม่นแกมมาให้มากกว่านี้ค่ะ ถามว่าพูดได้ไหมก็พูดได้ค่ะแต่ว่าแกมมาไม่เป๊ะค่ะ และอีกอย่างช่วงนี้ก็เป็นแบบว่าช่วงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เตรียมคริสต์มาสอะค่ะ แฟนก็จะพาไปซื้อของไปซื้อ ทำนู่นนี่นั่นโอ๊ย ไม่ว่า เป็นยากง่าย ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ มาพูดสัพเพเหระค่ะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ เรื่องง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ บ๊ายบาย